ครับผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูชม3ต้นนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นแก้มส้มนะครับผม แก้มส้มจะออกสีส้มแบบนี้นะ สวยแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้เสียบสูงนะ ตัวนี้นี่ไม่มีชื่อหรอก ไม่รู้จะชื่ออะไร ไม่รู้จะชื่ออะไร แต่เป็นชมพูชมพูชมพูสีชมพูนะครับผมดอกซ้อน กล้องกับมาโฟกัสให้แม่ ดอกสวยๆเลยนะเวลากล้องโฟกัสดอกสวยดอกจะสวยตามกล้องนี่แหละนะ ดอกชูทุกต้นนะครับผม อันนี้จะเป็นฟิลิกนะ ฟินิกเนี่ย สวยนะ บอกว่าเป็นไม้ที่สวยมากเลยนะ ดอกชูตั้งสวยนะฟิลิก ฟินิกฟินิก ฟินิก เกินอยากแห้งไหม โอ้พิษตัวถูกอยู่ไหม <coughs> เจ็บคอเลย ก็เป็นไม้สูงนะครับผม อันนี้ ดอกสีขึ้น จริงตอดำ ลำต้นดำ เป็นไม้เสียบสูงนะครับผมก็ดูเทียบกับขอบหน้าต่างก็แล้วกันนะ เป็นไม้เสียบสูง3ต้นนี้ราคาอยู่ที่360 บาทนะครับผม360 บาทราคารวมส่งทุกอย่าง360 บาทรับ3ตัวนี้ไปเลี้ยงเลย ไม้กำลังสวยนะ น่าเลี้ยง ก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ